3 4สวัสดี หนูชื่อ ชั้นป.โรงเรียน คุณครูประจำชั้นชื่อ วิไลลักษณ์วันนี้คุณครูก็เป็นกำลังใจด้านหลังห้องนะคะมาด้วยนะคะอยู่ด้วยนะ คุณครูประจำวิชาชื่อ วันนี้พวกเราจะมาแสดงอะไรเหรอคะลูก มาแสดง ในวิชานาฏศิลป์เรื่องนาฏยศัพท์ เชิญรับชมได้ณบัดนี้ อ้าวนาฏยศัพท์คือ ศัพท์ที่ใช้เรียก ในวงการนาฏศิลป์ เช่น การจีบมือคือ การนำนิ้วหัวแม่มือ จรดกับข้อที่1จรดแปลว่าชิดใช่ไหมคะลูก แปลว่าชิดใช่ไหมคะ แปลว่าชิดแต่ภาษานาฏศิลป์เรียกว่าจรด นะคะกับข้อที่เท่าไหร่คะ ของนิ้วอะไรคะดังๆนิ้วที่เหลือเป็นยังไงคะลูก คล้ายรูปอะไรคะ คล้ายรูปพัดนั่นเองนะคะมีอะไรบ้างอธิบายสิ1จีบอะไรคะ จีบคว่ำเวลาจีบคว่ำต้องชี้นิ้วที่ไหนลูก ลงพื้นใช่ไหมคะพอชี้นิ้วปั๊บต้องมีสติคือแขนต้องตึงตลอดเวลาใช่ไหม ต้องมีความอดทนใช่ไหมคะ สองจีบอะไรลูก เอาละพอเวลาจีบหงายเด็กๆจะเผลอใช่ไหม หงายแล้วก็ต้องตึงแขนให้สุดด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำแขนเรียกว่าจีบหงายต่อไป3ค่ะอธิบายเลยค่ะ โอ้ว้าวชายพกคือตรงไหนคะบอกผู้ชมหน่อยเร็ว อ๋อเหรอสะดือเหรอคะแต่ภาษานาฏศิลป์เรียกว่าชายพกเวลาทำข้อสอบทำให้ได้นะจ๊ะเด็กๆอ้าวต่อมาค่ะอะไรคะ จีบปรกอะไรคะ ตำแหน่งอยู่ตรงไหนคะปกข้าง ชี้ที่ไหนคะ เยี่ยมมากชี้ที่ไหล่เนาะต่อมาค่ะจีบอะไรคะ จีบปรกอะไรคะ จีบปรกหน้าคือชี้ที่ไหน ชื่อก็บอกแล้วว่าหน้านะคะอ้าวต่อมาค่ะ สุดท้ายคืออะไรคะจีบ ทรง แล้วก็อะไรคะหลังนั่นเองอ้าวนิ่งนับเป็นจังหวะ ดังกว่านี้ เยี่ยมมาก
1 2 3 1 2 4 1 2 5
อ้าวทบทวนนะคะ เก็บมือ คำถามถามว่าวันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรคะ เช่นการจีบมือใช่ไหมลูก การจีบมือมีกี่ท่านะเมื่อกี้นี่ กี่ท่าคะลูก5ท่ามีอะไรบ้างนะ2อะไรคะ3ค่ะ4ค่ะ สุดท้ายค่ะ มีทั้งหมด5ท่าฝากไว้เป็นการบ้านวิชานาฏศิลป์ไม่ยากเลยต้องทำเหมือนต้นฉบับใช่ไม่ใช่วิธีทำเหมือนต้นฉบับเรียบร้อยแล้วที่จะไม่ให้ลืมต้องกลับไปบ้านไปเพื่อไปฝึกซ้อมดีไม่ดีไปสอนคุณพ่อคุณแม่ต่อไปเป็นการถ่ายทอดและก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะคะชั้นป.2/3 สำหรับวันนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ นักแสดงทั้งหมด ตรง ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ เย้